สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูแคคตัสที่เน่านะคะ เอ่อคากระถางเลยที่สวนของมุมเกษตรนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงสาเหตุนะคะ ที่แคคตัสของเราเน่านะคะ ก็สาเหตุที่เอ่อของมุมเกษตรเน่าสองต้นนี้นะคะ ก็คือมุมเกษตรเนี่ยผสมดินนะคะ อ่าผสมดินแล้วก็เอาปุ๋ยออสโมโคสผสมลงไปนะคะ แล้วก็คือเขาอยู่ไม่คือปลูกไม่หมดอะค่ะ แล้วมุมเกษตรก็ค้างเอาไว้นะคะ ค้างเอาไว้นานมากนะคะ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าเค็มไปนะคะ เขาก็เลยเน่านะคะ จริงๆวันที่มุมเกษตรเห็นเนี่ยคือเขายังเน่าแค่โคนนี้นะคะ แล้วก็มุมเกษตรว่าจะ หาเวลามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าก็ เอ่อหาเวลาไม่ได้นะคะ เอาไปเอามาก็คือจนกระทั่งตอนนี้เลยนะคะ เขาดำไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ สาเหตุที่เขาเน่าเนี่ยหลักๆเลยนะคะ ก็มาจากดินนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาที่เราปลูกเนี่ยแผลเขาแห้งดีหรือยังนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเกิดว่าเอ่อเราถอดกระถางเขาแล้วก็แผลเขามีเขามีแผลติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้รักษานะคะ เวลาที่เราไปปลูกเนี่ยเขาก็โดนความชื้นปุ๊บเขาก็จะเน่านะคะ อีกสาเหตุหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่า เรียงเป็นข้อเป็นข้อไปแล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ดินของเรานะคะว่าบางทีดินที่เราใช้เนี่ยอาจจะมีเชื้อนะคะ เชื้อเน่านะคะ ก็คือเอ่อก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเน่าได้นะคะ ทีนี้จะหลีกเลี่ยงได้ยังไง ก็คือเราหลีกเลี่ยงโดยการไม่ใช้ดินเก่านะคะ เราควรที่จะใช้ดินใหม่อยู่เสมอทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะ ข้อที่สองนะคะ เกิดจากการใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ อย่างที่มุมเกษตรปลูกแล้วมุมเกษตรก็จะบอกเพื่อนๆทุกครั้งนะคะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยเราควรที่จะใส่ปุ๋ยในปริมาณที่พอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปเนี่ยก็คือต้นไม้ของเราก็จะได้รับสารสาร ได้รับปุ๋ยไม่เพียงพอนะคะ แต่ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยปุ๋ยของเราดินของเราก็จะเค็มนะคะทำให้รากต้นไม้ของเราเนี่ยเน่าได้นะคะนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ สาเหตุที่สามนะคะก็คือเขาเอ่อ อะไรนะ เขา อยู่ในดินที่ชื้นจนเกินไปนะคะทำให้เขารากเขาเน่าแล้วก็เขาก็ลามขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาที่รดน้ำนะคะ เรา ควรที่จะรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ แต่ว่าดินที่เราใช้ปลูกเนี่ยเราควรที่จะใช้ดินที่ผสมโปร่งๆนะคะเพื่อนๆ คือเวลารดน้ำเนี่ยมีอย่างเพื่อนๆบางคนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าเวลาไปซื้อต้นไม้เนี่ยพ่อค้าเขาแนะนำว่าให้รดน้ำแค่แบบใช้ป๊อกกี้ ใช้บ็อกกี้อ่ะฉีดฉีดฉีดก็พอนะคะ มุมเกษตรบอกว่า รดน้ำให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ ก็คือฉีดฉีดแค่นั้นไม่พอนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยคือรากของเขาอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยควรที่จะรดให้ถึงรากของเขานะคะ รดให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ แต่ว่าสำคัญที่สุดนะคะ เพื่อนๆก็คือเอ่อการผสมดินนะคะ ต้องผสมให้โปร่งๆนะคะ เรื่องของการรดน้ำเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะคะ อยู่ที่ดินนะคะ แล้วก็อย่ารดน้ำบ่อยนะ ไม่ใช่ว่าดินโปร่งแล้วจะรดน้ำบ่อยๆได้นะคะ เพื่อนๆแคคตัสเป็นไม้ที่เอ่อ คือต้องการน้ำนะคะ แต่ว่าต้องการน้ำไม่บ่อยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่กับความชื้นตลอดเวลานะคะ เขาก็จะเน่าได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะผสมดินโปร่งแค่ไหนก็ตามนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็ เอาข้อที่สามข้อที่สี่มารวมกัน <laughs> ก็คือการรดน้ำแล้วก็เรื่องของดินนะคะ ก็เอ่อบางทีเนี่ยหลักๆก็มีแค่นี้นะคะ ในเรื่องของการติดเชื้อเน่าลามอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากดินทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความชื้นทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆ สาเหตุที่แคคตัสเน่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นจากดินทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เอ่อถามว่าถ้าเกิดว่าเขาเริ่มลามเนี่ยเราสามารถรักษาเขาได้ไหมนะคะ คือรักษาพูดถึงเรื่องการเน่าเนี่ยคือแบบ เอ่อถ้าจะให้รักษาเขาเนี่ยก็คือตอนที่เราต้องถอดกระถางมาดูตอนที่เขาเพิ่งจะเป็นที่รากอะค่ะ เราถึงจะสามารถรักษาเขาได้นะคะ แต่ถ้าเขาลามขึ้นมาโผล่ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วเนี่ยวิธีการรักษาก็จะไม่มีแล้วนะนะ แต่เราสามารถช่วยชีวิตเขาได้โดยการตัดกราฟนะคะ ถ้าเกิดว่าลามแค่โคนอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นปุ๊บเราก็สามารถที่จะตัดเขามากราฟได้นะคะ ก็คือตัดส่วนข้างบนที่ยังไม่เน่าเนี่ยไปกราฟนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะทายาเร่งรากแล้วก็ลองล่อรากเขาดูก็ได้นะคะ ในกรณีที่เขาเพิ่งจะลามนะคะ หรือว่าใครที่เอ่ออยากจะ อยากจะกราฟนะคะ ก็คือสามารถเอาไปกราฟได้ แต่ว่าสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเวลาที่เราเฉือนไม้ของเราเนี่ย เราก็ควรที่จะเฉือนให้เอ่อสุดเฉือนให้แบบรอยโรคของเขาไม่มีรอยโรคอะนะ รอยโรคเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะ ก็คือรอยโรคเนี่ยเขาก็จะเป็นสีสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล สีเหลืองนะคะ เราต้องสังเกตดีๆ แล้วก็เฉือนออกไปให้หมดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเฉือนออกไปไม่หมดเนี่ย คือในกรณีที่เขาเกิดกับรากแล้วเพื่อนๆพยายามรักษานะคะ ก็คือเราเฉือนไม่หมดแล้วเราเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ย คือเราผึ่งให้แห้งก็จริงนะคะ แต่ว่าเชื้อโรคของเขายังอยู่ในเนื้อนะคะ เวลาที่เราไปปลูกปุ๊บแล้วเขาโดนความชื้นเนี่ย เชื้อโรคก็จะลามนะคะ โรคก็จะลามนะคะ หรือในกรณีที่เขาลามขึ้นมาข้างบนแล้วเราเฉือนไปกราฟหรือว่าล่อรากอะไรอย่างเงี้ย คือเชื้อของเขายังอยู่ในเนื้อเยื่อนะคะ เขายังไม่หมด คือเพื่อนๆต้องเฉือนให้แบบ เอ่อรอยสีสีรอยแปลกๆอ่ะออกไปให้หมดนะคะ เพื่อนๆถึงจะเอาไปล่อรากหรือว่าเอาไปกราฟได้นะคะ บางทีนะคะ มุมเกษตรเคยเอาเขาไปกราฟแบบเราเฉือนไม่หมดอ่ะเราเราไม่สังเราอาจจะสังเกตไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปกราฟปุ๊บนี่ก็คือไม่เฉพาะหัวไม้ของเราเน่านะคะ เน่าไปยันตอเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ แต่ของมุมเกษตรนี่คือสองต้นนี้เนี่ย มุมเกษตรไม่คิดที่จะช่วยเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ คือถ้าเห็นตอนที่เขาเพิ่งจะลามเนี่ยมุมเกษตรก็คงอยากจะช่วยเขาอยู่แหละนะคะ แต่ว่าพอไปเห็นก็คือเขาลามมาข้างบนนี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังเหลือเขียวๆข้างบนนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้มุมเกษตรก็ช่วยเขาไม่ทันแล้วนะคะ ก็อย่างว่าคือโรคเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าโรคเน่าโรคอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเกิดข้างในดินนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ เราก็จะไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนๆมีน้อยนะคะ ต้องควรสังเกตหมั่นสังเกตแคคตัสของเราบ่อยๆนะคะ ว่าเขามีความผิดปกติอะไรบ้างนะคะ บางทีเขาอาจจะแค่แบบเหี่ยวไปนิดนึง หรือว่าเขาอาจจะสีซีดไปอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ควรที่จะรื้อเขาออกมาดูระบบรากนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับระบบรากเนี่ยถ้าไม่มีเพลี้ยแป้งนะคะ ก็เกิดจากการเน่านี่แหละนะคะ หลักๆก็สองอย่างนี้เนาะโอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเนาะมาแบ่งปันนะคะแคคตัสเน่าแล้วก็สาเหตุหลักๆที่ทำให้แคคตัสเน่าแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆ มีข้อมูลดีๆ อะไรเกี่ยวกับเรื่องของแคคตัสเน่าก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับแคคตัสนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพยายามเอามาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องที่มุมเกษตรไม่รู้ มุมเกษตรจะไปหาข้อมูลนะคะแล้วเอามาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ